ฝนตกก็ดีอะ
อืม
มีขี่รถตากฝนแทบนี่เลย เบิด สภาพ <laughs> เบิดสภาพมาเที่ยวน้ำตกได้น้ำฝน ไปใส่ครับ
ไปลาดหลี ลาดหลี
ไปลาดลี ไปเฮ็ดหยัง
ไปกินข้าวหิวข้าว
อืม
ลาดลีก็แค่ปากซอย
อ้าว
เราจะไปด้วยน้องขาว
ไปเปิดเฮียน
มีกุญแจอยู่ค่ะ
อิหยังน่ะ
ขยะ ตัดต้นไม้ทิ้ง
เอาล็อกเฮียน อยู่ใกล้ๆ นี่ เอากิน
หวาน
นะ
หวาน
มันหวาน ใส่มากินน้ำ
แว่นตาหนูอยู่ไหน
จับทั้งข้างนี่ล่ะนี่อยู่นี่ เออ
แว่นตาหนูอยู่ไหน
มาถือ ใส่ถุงมือกันแป๊บนึง ฝนตกก็ดีอะ
อืม
มีขี่รถตากฝนแทบนี่เลย
ตากฝนตลอด
ฝนละ ไปต่อ ท่านในหอดใส่อยู่ โอ้ ตอนนี้อยู่ชัดดาป่าหวายครับ อีกยี่สิบห้ากิโล ถึง น้ำตก แต่ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวแวะพักฝน แวะหลบฝน ครับมาเที่ยวน้ำตกได้ได้น้ำฝนครับ อ่า อาจจะบ่ไปก็ได้เพราะว่าฝนมันตก แล้วตอนนี้หาซื้อของ
เซรั่มครีม
โอ้ ในกล่องคือขาวเด้อ
อยู่แล้วคนมันขาว
ตั๋วคัก
กันแดดอยู่
ในกล่องขาวขนาดเลย
เห็นไหมจ๊ะ
หาหยัง
กันแดด
หาครีมกันแดด
กันแดด นี้
กะว่าสิไปแล้วกลับ กลายเป็นว่า ค้างคืนเหมือนเดิมนะครับ
อย่าเชื่อโซมุนนะคะค้างตลอด เสียตังค์ตลอด
กศน. ไง
เสียเงินตลอด
โลตัส
เสียเงินห้าบาทสิบบาทตลอด
เอาหาเบิ่งสิซื้อหยังก็ซื้อ เบิดสภาพ <laughs> เบิดสภาพมาเที่ยวน้ำตกได้น้ำฝน มาเที่ยวน้ำตกได้น้ำฝน
ทั้งตรง
เอา ตกบักแห้งเลยบาดนี้ ซ้ำว่ามาขี่รถเล่น เข้าไปยืนข้างในก็ได้ เออ หลบฝนจักหน่อย
เขาคงไม่คิดว่าเรามากินโค้กเขาหรอก
มันหม่อง หม่องพนักงานลี้นอนตัวนี้ ตกแห้งเลย จะสี่โมงแล้ว
หวานหวานชื่นใจ ก็เหลือตนผัวเด้เสือกันยาวกับบ่ใส่
เดี๋ยวกินหยังก่อนก็ได้ อ่ะกิน ฝนตก โอ้โทรศัพท์เปียก
ความนี้
โทรศัพท์เปียก
จับอะไร เขาจับอะไร
ฝนตกจ้า เปียกหมดยอด
ดูภาพดิจิตอลกด
<laughs> มาเที่ยวน้ำตกได้น้ำฝนนะฮะ อู้เปียกหมดยอด ไป แต่ละ จะว่าได้เข้าไปในนี้ <laughs> ฝนตกแห้ง
ของของพวกนี่วะ
ก้อนเห็ด
ฟาร์มเห็ดเก่า
ฟาร์มเห็ด อ้าว
เห็ดอะไร แค่
น้ำมันเหลือครึ่งถัง
ฮะ
น้ำมันเหลือครึ่งถัง ขี่มาบางหันบ่เจอจักปั๊มเลย
แล้วต้องทำอะไร
เดี๋ยวหาปั๊มรอ <coughs> โอ้ฮอดแล้ว ที่พัก ที่พัก เนี่ยครับสีชมพู
อะไรนะ
ชมวิว
สวยแต่น่าดีแต่จะน่าเลยต้อง
อันนี้หมอก
ในหมอกไม่เห็นมีหมอก
พัด
แต่ฝนตก
พัดภูริวัลเล่นะครับฮอดแล้ว
ครับแล้ว
พัดภูริวัลเล่ เดี๋ยวหาหาเช็คอินก่อนเนี่ย คุณ อาชันบน ฝนกระตก
ครับห้องวนนี้นะครับ
ค่ะ
เปียก
ถ้าออกมาหาอะไรที่ต้องก่อนมืดหน่อยนะเพราะหลานจะปิดแล้ว
อ๋อครับผมตอนนี้เราอยู่พัดภูริ รีสอร์ท นะครับ
วิธีการใช้รีโมทนะคะอ้วน
หนาว
หนาว แอร์ก็หนาว
โอ้มีหมอกพร้อม
<laughs>
มื้ออื่นเช้ามีหมอกแท้
อืม
อู้ฟ้าเหลี่ยม มื้ออื่นเช้ามีหมอกแน่นอน ครับ
โอ้เปลี่ยนบรรยากาศอีกอ้วนไปเปลี่ยนเสื้อมาได้แล้ว
บักยังหนาวเลยว่ะขี่รถตากฝน นะครับพัดภูริรีสอร์ทหนาวอ่ะ
หนาว
คือว่าเปิดไฟมันสุดเนี่ย
ไฟใส นี่ไงแค่มีไฟ
เอ้า ไฟหัวเตียงละมั้ง นะครับ <coughs> เบิดละ
แสดงว่าไฟไม่แค่นี้
โอ้โทรศัพท์หลุดมือ
อะไรนะ ไฟไม่ได้ซ่อม
เดี๋ยวนั่งเศร้าไหมไง หนาว ขี่รถตากฝน
เอออย่างนี้ก็เก๋ เป็นบ้านสูงๆ มีห้องนอนห้องเดียวอย่างนี้ก็เก๋ ให้ทรงวุฒิทำให้ดีกว่า ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนอีก ทรงวุฒิทำห้องอย่างนี้ให้หน่อยนะ อยู่กลางป่าเนี่ย
บ่
บรรยากาศแบบนี้เลย บรรยากาศทุ่งนา
เอาเงินใส่เฮ็ด
<laughs> เก็บสิคะ ไม่เก็บจะได้ทำเหรอ
แค่นี้งั้น ปวดเหี่ยว อุ๊ยปีเตอร์
ขี้เกียจ